สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นครแดงโปรโมชั่นพามาแหล่งท่องเที่ยว ยอดฮิต แห่งใหม่ของอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ คือลานนกกระยางครับ แล้วก็ ทางเดิน เดินบนทะเลครับ มีทางย่างบนทะเลครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับว่าคือหยังครับ นี่ครับก็สิมี บรรยากาศทั่วไปครับริมทะเลครับ บ้านแหลมนกครับทะเลอ่าวไทย นี่ครับก็สิมี ที่เห็นคนย่างอยู่ในน้ำนั่นก็คือ สะพานลอยน้ำครับ สะพานลอยน้ำ นี่ครับ ก็สิมี บรรยากาศทั่วไปครับ สิมีพี่น้อง จังหวัดปัตตานีหรือจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวชมกันครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ลมเย็นครับลมเย็นสบายครับพี่น้องครับ นะครับ คือสะพานลอยน้ำสะพานลอยน้ำ แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตครับ เรือ ครับ นะครับ นะครับ โยกเยกโยกเยกตามคลื่นทะเลครับ ลักษณะ ทุ่นลอยน้ำต่อกันครับพี่น้องครับ โยกเยกโยกเยกครับ โอ้สนุกไหมครับ โยกเยกโยกเยก จับไว้นั่นนะครับ มื้อนี้คลื่นลมแรงครับ ลมแรง โยกเยกโยกเยกครับ ทะเลครับทะเลอ่าวไทยครับ นะครับ สวยงาม อย่างสวยงามมีศาลาพักครับ เดินทาง สามร้อยเมตรครับ เดินบนทะเล เดินบนทะเล โยกเยกนะครับ มื้อนี้ ลมแรงครับทะเลก็เลยมีคลื่น เลยโยกเยกโยกเยกครับ ชมครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ ลานนกกระยาง บ้านแหลมนกครับ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับมีสิ่ง ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ เรียกว่า เดินบนทะเลครับสะพานลอยน้ำสะพาน ทะเลครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ